สมาชิกสุดประทับใจ TTT หก รอบเข้มข้น เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานี องค์กรเดอะพิงค์ร่วมกับบริษัทไลออนมอลล์ได้จัดการฝึกอบรมในหลักสูตร พัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำ Train the Trainer หรือ TTT ครั้งที่ 6 โดยมีผู้นำองค์กรเดอะพิงค์และไลออนมอลล์ประมาณ สองร้อย คนเข้าร่วมการฝึกอบรม คุณระพีพัฒน์อินทมาศประธานองค์กรเดอะพิงค์นักธุรกิจระดับ Crown Ambassador ของบริษัทไลออนมอลล์พร้อมด้วยผู้นำองค์กรเดอะพิงค์ซึ่งเป็นผู้นำเงินล้านของบริษัทไลออนมอลล์ได้ร่วมการจัดฝึกอบรมหลักสูตร TTT ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบ หก วงกลมสู่ความสำเร็จที่เป็นเครื่องมือในการสร้างทีมพัฒนาทีม ให้สามารถสร้างธุรกิจเครือข่ายให้ประสบผลสำเร็จ ในการจัดคอร์ส TTT ครั้งนี้เป็นการจัดฝึกอบรมแบบเข้มข้น โดยได้จัดหลักสูตรพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำเต็มรูปแบบ ทั้งในภาคกลางวันที่ให้ทั้งความรู้และประสบการณ์ในห้องประชุม และการเข้ากิจกรรมเข้าฐานกลางแจ้ง ที่สร้างความสนุกสนานแต่แทรกด้วยสาระที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงของการทำงาน และกิจกรรมภาคกลางคืนที่สร้างความรักความสามัคคีให้กับสมาชิกได้อย่างสุดประทับใจ อาจารย์เสกสรรสมัครวงพาณิชย์หนึ่งในมนุษย์เงินล้านของบริษัทไลออนมอลล์เปิดเผยว่าการจัดกิจกรรม TTT ในครั้งนี้ ถือเป็นคอร์สฝึกอบรมที่เข้มข้นและสมบูรณ์แบบที่สุด นับตั้งแต่ได้ร่วมงานกับบริษัทไลออนมอลล์เป็นต้นมา
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เดอะพายรีสอร์ทนะครับ ซึ่ง ใน สอง วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดคอร์ส Train the Trainer ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนองค์กรของเรานะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราเข้ามาร่วมธุรกิจอยู่กับบริษัทไลออนมอลล์นะครับในระยะเวลา หนึ่ง ปีที่เราเข้ามาร่วมทำธุรกิจอยู่กับบริษัทไลออนมอลล์เนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เราเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับครั้งนี้เป็นการจัดคอร์ส TTT รุ่นที่ หก แต่ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกบอกว่าเป็นอะไรที่ สุดเหวี่ยงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลเนื้อหาสาระที่เราได้มอบให้กับสมาชิก แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมอบรมสัมมนาในครั้งนี้ก็เอาจริงเอาจังกับการทำทำกิจกรรมต่างๆนะครับในคอร์ส Train the Trainer เนี้ยเราจะพัฒนาศักยภาพของนักธุรกิจเนี่ยให้ยกระดับขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ
ในการจัดกิจกรรม TTT ในครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่สมาชิกได้รับความสุข ความสนุกสนาน และสร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่กิจกรรม TTT ครั้งที่ 6 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกกับผู้ร่วมงานกันว่ามาแล้วได้อะไรบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนมากิจกรรม TTT ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับพี่
ค่ะ ชื่อพี่อ้วนนะคะ มาจากนครปฐมค่ะ คอร์ส TTT ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 ค่ะ
โอ้โห ครั้งที่ 6 เลย พี่อ้วนครับมาคอร์ส
ค่ะ
TTT พี่ได้อะไรบ้างจากคอร์ส TTT ในครั้งนี้ครับพี่ครับ
ได้เยอะมากเลยค่ะ หลักๆเลยคือได้ได้รู้ว่าการทำงานเป็นทีมทำแบบไหน และก็มิตรภาพนี้ได้แน่นอนค่ะ
มาเลยมาคอร์ส TTT ครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่
ครั้งแรกค่ะ
โอ้โห ครั้งแรกเลยนะวันนี้มาได้อะไรบ้างครับพี่ครับ
อ๋อรอบนี้มาครั้งแรกก็ประทับใจหลาย ๆ เรื่องราวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าบรรยากาศหลาย ๆ อย่างที่ที่ที่ในงานคอร์สนี้ค่ะ แล้วก็จะกลับเอาไปเรียนเรียนรู้ให้สอนกับทีมงานด้านล่างค่ะ
อืม พี่อ้นมาครั้งนี้ได้อะไรบ้างครับพี่กับคอร์ส TTT ของเรา
ได้เยอะแยะเลยนะคะ ที่สำคัญคืออย่างแรกเลยนะคะ คือได้ได้ความรู้ค่ะ
อืม
ได้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ได้ความมั่นใจจากการทำงานกับไลออนมอนะคะ เรามีผู้นำที่ดีผู้นำตัวอย่างนะคะ สร้างความมั่นใจนะคะ
แล้วครั้งหน้ามาอีกไหมครับพี่อ้นครับ
แน่นอนค่ะ ต้องมาแน่นอนค่ะ
และคิดว่ามากี่คนครับพี่
อ่าน่าจะเกือบสิบคนค่ะ
เกือบสิบคนเนาะอ่าเดี๋ยวกิจกรรม
ค่ะ
TTT ครั้งหน้า เราหวังว่าเราจะพบกับพี่อ้นอีก พร้อมกับทีมงานพี่อ้นอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนไปกันนะครับบ๊ายบาย
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
การจัดฝึกอบรมหลักสูตร TTT จะมีขึ้นในทุกๆ สอง เดือน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้นำและสมาชิกเข้าเรียนรู้กระบวนการสร้างทีม ขยายทีม และพัฒนาทีม ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจเครือข่าย และจะเป็นเครื่องมือในการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนต่อไป